CIY เทปนี้นะครับเป็นเมนูประจำบ้านกินมาตั้งแต่เด็กพิเศษมากๆนั่นก็คือไข่พะโล้นั่นเองนะฮะเป็นไข่พะโล้ในความหลังซอสหรือว่าน้ำพะโล้เนี่ยมันจะซึมเข้าไปในไข่จากไข่สีขาวๆกลายเป็นสีดำแล้วรสชาติเนี่ยเข้มข้นสุดๆ วันนี้นะครับเมนูไข่พะโล้เป็นเมนูที่วัตถุดิบต่างๆเป็นของธรรมดาสำคัญที่วิธีการทำจำให้ดีนะคุณนี้คุณยายบอกมานะครับเราไปนั่งแบบแคะสูตรคุณยายว่าแบบเฮ้ยคุณยายทำยังไงวะไข่พะโล้มันถึงแบบไม่ขาวอะ แล้วรสชาติมันเข้าไปในเนื้อไข่แบบเต็มที่มากๆสูตรเด็ดเคล็ดลับก็คือว่าต้มนานๆ วิธีการนี้นะครับไม่สามารถที่จะรีบได้ไม่สามารถใช้เครื่องมือช่วยได้วันนี้เราจะต้มไข่แค่แบบ สิบฟองเบาๆ เวลาเราต้มเยอะๆใช่ไหมเรากินไม่หมดเราจะเก็บเก็บเสร็จเอามาอุ่นใหม่อุ่นใหม่อุ่นใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ยตัวไข่เขาจะยิ่งดูดน้ำซอสหรือว่าน้ำพะโล้ลงไปอีกจะทำให้ไข่พะโล้สูตรเนี่ย เป็นไข่พะโล้แบบอร่อยสุดๆเข้มข้นสุดๆเค็มนำหวานตามไม่ใช่หวานเจื้อยนะฮะ บอกเลยนะสี่ชั่วโมงบางทีไม่พอล็อตแรกของไข่พะโล้บางทีก็จะแบบเอ๊ะทำไมยังขาวอยู่ข้างในนะรสชาติเค็มยังไม่ซึมเข้าไปข้างในมากนะต้องแกงหม้อใหญ่ๆต้มหม้อใหญ่ๆแล้วอุ่นไปเรื่อยๆอุ่นไปเรื่อยๆนะครับล็อตหลังๆนะวันที่สองวันที่สามเนี่ยจะได้ไข่พะโล้แบบต้นตำรับบ้านเชฟน่านจริงๆอ่ะเป็นไข่ดำคุณยายเนี่ยมีลูกแปดคนแล้วก็บ้านจนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณยายทำอาหารให้กินเหมือนเอาปลาเค็มกินกับข้าวข้าวเหนียวอะไรเงี้ยไข่พะโล้ก็เลยต้องเค็มๆแล้วก็แบบให้มันเข้าเนื้อมากๆแล้วเวลากินอ่ะเขาก็จะแบ่งครึ่งฟองให้ลูกคนกินคนละครึ่งฟอง โอ้โหฟังแล้วแบบน้ำตาไหลอ่ะตอนนี้เราได้กินหนึ่งฟองเต็มเพราะว่ารสชาติยังเข้มข้นเหมือนเดิมเราก็เลยกินกับข้าวเยอะๆอร่อยมากระหว่างทางนะฮะเราก็เอาหมูมาก่อนนะฮะใช้หมูสามชั้นนี่เลย หั่นเป็นชิ้น เคล็ดลับอยู่ที่ เขาจะเอาเกลือเนี่ยมาหมักหมูด้วยอ่ะ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะฮะน้ำเดือดแล้วเราจะจับเวลาในการต้มไข่หลังจากน้ำเดือดหกนาทีเดี๋ยวเราจะหรี่ไฟด้วยจะไม่ให้เดือดแรงเท่าไหร่โอ้ my god ไข่แตกนะครับดูไข่แตก <laughs> ปิ้นเลยอ่ะถ้าอยากทำสิบฟองอาจจะเผื่อสักสิบสองอะไรเงี้ยเผื่อไข่แตกนิดนึงพอกด้วยน้ำเย็นจัดเพื่อที่จะให้แบบมันเกิดไอ้น้ำแล้วมันจะร่อนออกจากเปลือกนิดนึงอ่ะระหว่างนี้นะฮะเราจะมาเตรียมเครื่องสมุนไพรพะโล้ดีกว่าปกติพะโล้ไทยเนี่ยมันจะมีรากผักชีกระเทียมพริกไทยเนาะแต่ว่าเราจะใส่ตัวสมุนไพรพะโล้ไอตัวแบบอบเชยแล้วก็โป๊ยกั๊กเข้าไปด้วยพริกไทยดำโขลกก่อน นี่กระเทียมไทยนะครับบุบ รากผักชีเนี่ย หอม บุบ เอาบุบแบบพอแตกสมุนไพรเสร็จแล้ว เราจะเอาหมูนะ ทอดในกระทะให้สีสวยก่อน เอาหมูลง โอ้ยมาแล้วนึกว่าไม่มา มาแล้วทำไมไปนู่นหมดเลยอ่ะ เอาเขาออกแล้ว เดี๋ยวจะเทน้ำมันส่วนเกินออกไม่อยากเอาเยอะ ตัวสมุนไพรที่โขลกไว้ลงผัด น้ำตาลมะพร้าวนะเคี่ยวด้วยผงพะโล้นิดนึงใส่น้ำลงไปผสมเล็กน้อย น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยจะทำให้ความหวานของพะโล้มันมันกลมกล่อมยิ่งได้น้ำหวานจากหมูด้วยนะ อร่อยมากเป็นเมนูที่ เราเราไม่ค่อยได้ทำเพราะเวลาทำที่บ้านทำทีเขาจะเป็นครัวคุณยายตอนนี้เป็นครัวป้าตุ๊กแทนละป้าตุ๊กก็คือเป็นแบบลูกมือคุณยายมาตั้งแต่สมัยผมยังเกิดเพิ่งเกิดอ่ะเวลาเขาทำทีเขาทำเจ็ดสิบฟองแปดสิบฟองใช่ไหมความอร่อยของพะโล้ที่บ้านเนี่ยมันอร่อยมากจริงๆก็เลยต้องเอามาทำ CIY ให้ทุกคนเอาไปทำตามนั่นเองเป็นเสร็จแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่สามที่ทำเองนี่เดี๋ยวก่อนก่อนที่น้ำตาลจะไหม้เดี๋ยวเราโม้เพลินเราใส่ซีอิ๊วขาวลงไป ซีอิ๊วดำด้วย เวลาเราหาสูตรจากของที่บ้านน่ะทุกคนต้องเข้าใจว่ามันไม่มีสูตรหรอกเป็นถ้วยเป็นกรัมเป็นช้อนเป็นแบบจำนวนเป๊ะๆเราต้องไปสัมภาษณ์ใช่ไหมกว่าเราจะได้สูตรที่ลงตัวให้ทุกคนทำตามนะครับต้องทดลองมาถึงสามครั้งสี่ครั้งด้วยกันเพราะฉะนั้นสูตรนี้อร่อยแน่ เดือดแล้ว ว้าว แล้วก็ไอ้ส่วนนี้เดี๋ยวเอาน้ำที่จะต้มนะครับใช้น้ำเยอะหน่อยเนาะเพราะว่าเราเราต้มนานเราต้องต้มสี่ชั่วโมง ย้ายมานี่ ตอนนี้เราก็ให้เขาต้มหมูไปก่อนปอกไข่ก่อน เทคนิคก็คือเราต้องปอกในน้ำเยื่อเนี่ยเห็นไหมเห็นเยื่อไหมครับน้ำมันจะไปแทรกลงระหว่างเนื้อไข่กับตรงเยื่อเนี่ย ทำให้เราสามารถที่จะร่อนออกมาได้ พอน้ำซุปหรือว่าน้ำพะโล้ของเราเดือดนะฮะเราก็จะต้องช้อนฟองด้วยเนาะเพราะว่ามีเนื้อสัตว์มันก็จะมีคราบฟองพวกนี้จากหมูสามชั้นใช่ปะ ด้วยความที่เรามั่นใจว่าน้ำพะโล้ของเราอร่อยมากเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวมาดูดหัวไชเท้านี่แหละฮะตัวดูดอย่างดี น้ำเดือดแล้วจ้ากลับไปดูที่หม้อดีกว่านะว่าน้ำซอสเรารสชาติถูกต้องไหม ตอนนี้ยังอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมาหลังจากที่เราเคี่ยวลงไปสี่ชั่วโมงเราก็จะหย่อน หย่อนไข่ลงไป ถัดมานะหัวไชเท้าเราก็หั่นประมาณสัก เซนหนึ่ง อย่างสุดท้ายใส่ไปพร้อมกันเลยก็คือเต้าหู้ขาวแข็ง โอ้โห แค่สิบฟองนี่ก็หม้อขนาดนี้แล้วนะเจ็ดสิบฟองนี่นึกไม่ออกเลยว่าเขาแกงหม้อขนาดไหนเขาต้มหม้อขนาดนี้ปิดฝาเคี่ยวให้เขาเดือดนะพอเขาเดือดปุ๊บให้หรี่ไฟลงไปให้เดือดอ่อนๆแล้วก็แง้มฝาให้มีลมหายใจนิดนึงเคี่ยวไปเลยสี่ชั่วโมง ระหว่างที่เคี่ยวไปนะครับนี่เรามีหม้อนี้นะฮะเราต้มมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงรับรองเปิดมาเลยครับจากหม้อล้นๆลงมาเหลือแค่ต่ำกว่าครึ่งที่สำคัญคือแบบ ไข่ดำตำแบบฉบับเชฟน่านโอ้โหไข่เชฟน่านต้องดำไม่ใช่ธรรมดาบอกเลยไม่ดำไม่กินมันไม่ใช่เอ้ยไข่ดำครึ่งเดียว <laughs> นี่ต้องระวังนิดนึงนะครับเวลาเราเคี่ยวเนี่ยบางทีไข่มันแบบอยู่พ้นน้ำแบบไม่เท่ากันอะดำมากครึ่งหนึ่งดำน้อยครึ่งหนึ่งเออไม่เป็นไรแก้ไขด้วยกันกดมันจมน้ำเดี๋ยวมันก็สีเท่ากันเองอยากให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นไข่พะโล้ที่สีเข้มจริงๆอ่ะมันไม่ได้เป็นไข่พะโล้แบบอ่อนๆอ่ะแม้กระทั่งไข่แดงเนี่ยปกติไข่แดงมันจะออกสีนวลใช่ไหมสีนวลอ่อนๆเหลืองๆอ่อนๆแต่นี่อ่ะมันจะออกสีเหลืองเข้มบวกส้มนิดๆเพราะว่ามันดูดน้ำพะโล้เข้าไปอย่างเต็มที่มากๆนะครับแล้วก็หัวไชเท้า ใสและ ดำกัดเข้าไปเนี่ย ชุ่มแล้วก็ รสชาติเข้มข้นสุดๆเราเลือกใช้เต้าหู้แข็งเพราะว่ามันมีความแน่นเนาะเวลามันดูดรสชาติเข้าไปอ่ะจะได้ไม่ไม่มีแต่น้ำมันก็เลยกลายเป็นเต้าหู้แข็งที่อุดมไปด้วยน้ำพะโล้แบบเนี้ยหลักการในการกิน พะโล้ของที่บ้านไม่เหมือนที่อื่นนะครับด้วยความที่รสชาติพะโล้เขาเข้มอร่อยเนี่ยเข้มเข้มข้นเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขากินก็จะตัดด้วยความเผ็ดของพริก และเปรี้ยวของมะนาวด้วยน้ำปลาพริกมะนาวของที่บ้านนั่นเองเราจะใช้น้ำปลาสองช้อนแล้วก็ตัดด้วยน้ำมะนาวปริมาณใกล้เคียงกันบีบมะนาวลงไป พริกสดซอยใส่ลงไปด้วย ถ้ามีโอกาสเราจะกินกับข้าวเหนียวแน่ด้วยความที่มีลูกผสมนะครับเราก็จะมีข้าวเหนียวกินคู่กับพะโล้ด้วยเช่นกันเนาะเพราะว่าคุณยายเป็นคนอีสานให้กินผักชีแหนมไปนิดนึงมันจะได้รู้สึกว่าเราได้กินผักด้วยนะ เวลาเราได้ทำเมนูดั้งเดิมของครอบครัวที่ทำมาตั้งแต่แบบรุ่นปู่ย่าตายายนะแล้วสุดท้ายเราก็ทำเป็นเป็นความฟินอะไรแบบนึงนะมันรู้สึกว่าแบบมันเป็นไข่พะโล้ที่แบบไม่มีใครเหมือนอ่ะเราก็จะกินที่อื่นไม่ได้ด้วย ขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนในการสาธิตวิธีกินไข่พะโล้นะครับวิธีการกินนะปกติแล้วอ่ะถ้ามันเข้าเนื้อมากๆนะครับเราจะกินไข่พะโล้แบบไม่ราดน้ำจะราดน้ำน้อยมากๆหรือว่าราดนิดเดียวนั่นเองอ่ะตักพริกลงไปที่ไข่เนี่ย กินเป็นกับข้าว อร่อยสุดเป่งคุณยายต้องภูมิใจ บอกทุกคนอย่างนี้นะเค็มนำหวานตาม ตัดด้วยความเปรี้ยวของพริกมะนาวน้ำปลาแล้วก็เผ็ดด้วยพริกสดหรือใครจะเป็นพริกป่นก็ได้นะรับได้เหมือนกันใส่ผักชีหอมๆนิดนึงถ้ากินกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวนะครับเราจะตักน้ำราดนิดนึง แล้วก็ มีเต้าหู้ใช่ป่ะ มีหมูสามชั้นเนี่ยก็เอาเข้ามาประกอบ องค์ประกอบด้วย คำนี้แหละ สุดยอดอยากจะโชว์จริงๆดั้งเดิมมากมีแบบนี้นะ อร่อยมาก เดี๋ยว ครบรสเค็มหวานเปรี้ยวเผ็ด อร่อยมากๆเก่งเลยอ่ะนี่คือพะโล้สูตรบ้านเชฟน่านแท้ๆมาจากคุณยายวารีส่งต่อให้ป้าตุ๊กตอนนี้เชฟน่านเอามาให้ทุกคนแล้วนะครับอยากให้ทุกคนลองทำดูนะครับเป็นไข่พะโล้ที่ไม่เหมือนใครจริงๆเต็มไปด้วยความทรงจำและความอร่อยผมทำได้คุณก็ต้องทำได้ ฝากไข่พะโล้บ้านเชฟน่านในอ้อมใจด้วยนะครับ